สวัสดีครับพบกับพวกเราช่อง MeeKhao
มีการมองหน้าด้วย
ครับ วันนี้ก็จะมาพบกับพวกเราอะไรนะงง
พูดซ้ำอีกทำไม
หลอนมันต้องพูดว่าอะไรครับผมลืม
ไม่เป็นไรพูดต่อเลย
โอเคก็พบกันระหว่างไอเนชั่นใหม่ลิลิคอนอะไรนะ
เมโลดี้หรือเปล่าอันนั้นเป็นชื่อบล็อกแต่ก็ไม่รู้
เอ้ยอะไรชื่อบ็อก สายโรโลเนลกับลีดเดอร์ไคสา หรือว่าสายมังกรกับแมวนั่นเอง
ทำไมชื่อ ชื่อเป็นไทยวะ
คาริสา
ชื่อ
ไม่ภาษาญี่ปุ่นมัน
ชื่อคนไทย
มัน
อาลิสา
ทริซ่า
แต่ตามภูมิภาคไงไม่ที่ไทยก็เป็นชื่อไทย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ตอนมึง final heal กูสองคีย์ดิ
ก็กูก็ PG มึงแค่พีข้างนี้กูก็
อ๋อ โอเคโอเค
PG ข้าง
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
อะไรอะไรยังไม่จบไม่จบไอ้นี่ไม่จบไอ้
ไม่จบ
โอเค
เหี้ย
ไม่จบไม่จบ
โอเคโอเค
ว่าเอออะไรกูจำได้
ไอ้นี่ไม่จบ
เอานี่กล้องอยู่เหรอ
จัด
โอ
ลืม้ลืม
ยมึงไม่จบ
ไม่จบ
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
ไม่จบ
เอาแล้วเน้นทีนี้ต่อ
ไอ้เหี้ยต้องต่อจริง
อันนี้ต้องต่อ
เอาแล้วกูตัดของตัวเองทำไมวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอาจจะ
เรื่องไหนครับ
เดี๋ยวไม่จบ
กูเริ่มก่อน
เอ้ยเริ่มก่อนไปเลยผมอยากให้คุณเริ่มก่อนนะ
เออ
คุณคุณคุณ
เออ
ผมจะเล่าประวัติคู่นี้มา คือคู่เนี้ยครับ มันมีประวัติมาก่อนใน
สองใบ
Discord ก็คือไอ้ไม้นำไอ้เบลอยู่สามศูนย์
ก็แย่แล้วใน
เฮ้ย
Discord ผมนำมัน
เฮ้ย
โดน Overlord จัดการ
เหรอแล้วก็เฮียแล้วก็เฮียแล้ว
มันโดน Overlord จัดการ
ครั้งนี้คือเบลบอกว่าขอศูนย์ศูนย์แล้วตัดสินเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เปลี่ยนสามใบ
เฮ้ย เปลี่ยนเยอะแล้วเท่เหรอ
เฮ้ยอันนี้ขิงจัด
มึงอะไรของมึงเนี่ย
รอบนี้แหละคุณโดนละ โอ้โหยมาแล้วสามตัวเพื่อน
เฮ้ย
กูว่าเราโจทย์กูผ่านแล้วมั้ย
ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่
เออหยอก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 
แล้วแต่คุณเลยครับ
เล่นแบบสนุก
คือตอนแรกอะสองคู่เนี่ยครับท้อแท้ในการเล่นแวนการ์ดมาก พอได้ deck สอง deck นี้มา
เริ่มเลยเริ่มเลย
มันเหมือนปักกระดี่ได้น้ำอย่างไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ไม่ผมยังไม่ขนาดมัน
ไลท์ ผ่าน
โอเค
เหรอวะเหรอวะ
เหี้ยทุกวันเลยไอ้เหี้ยนี่ชวนเข้าร้านทุกวัน
ยังไง เครียด เครียดอะไรวะ
เล่นบรรยากาศไม่เห็นต้องคิดเลยใช่
เออ
เปิดก่อนไงล่ะ skill เมื่อไรครับ คนนี้เท่านั้น
อืมสามารถเลือกได้
เดี๋ยวได้เปิดหน้ามึงเลยเฮ้ย
เอ้ย เจ็ดใบหาเกณฑ์หนึ่งหรือต่ำกว่าที่ติดเผา โอ้ยเกือบไม่เจอ ที่เหลือสลับแล้วไว้ใต้กล่อง
เหมือนกวางสินะ
ตัดหรือเปล่าเฮ้ย
โอ้ยก็คลิปนี้น่าจะนาน
โอ้ย
แค่สับอย่างนาน
เก่าจริง
ตัวเริ่มเริ่มหลังจวนหนึ่งยังไงล่ะ
นี่มันคนตัดคนนี่มันเหลี่ยมตัดเหลี่ยม
โอ้โหย Vanguard ไม่มี rear guard บวกห้าพันอย่างงง
โอ้ย
อย่างงง
หึมันต้องเกรดสองปะ
ไม่มันเหมือนกัน
อ๋อเกรดหนึ่งเลยเหรอ
ไม่ไม่รู้กัน
เอ้ยโอกาสอะไรก็ได้ โอ้ยขี้
ผ่านแล้ว
จัว ไม่นะ ทิ้งฮิวไลท์ skill ของเกรดหนึ่งบอกว่า หาออเดอร์เกรดหนึ่งจาก deck หรือมือก็ได้ ถ้าเซตจากมือจะได้จั่วหนึ่งเซตจากมือจั่วหนึ่ง เฮ้ย ไปเลยดีไหมโอ้โหแค่นี้พอแล้วกัน Vanguard
ก็เลยครับ
draw check draw พลัง
เฮ้ยดอ
ไอ้ดอยนี้มันโหดจังวะ
ดอต้องพูดแบบยาวๆดอ
ดูไว้ดอโกดอ่ะมึง
เดี๋ยวไป
โอเค
ผมจะจำไว้ทิ้ง
จะจำไว้
ride skill เมื่อไหรทับ ตัวเองเนี่ยแหละ soul blast หนึ่ง เปิดเจ็ดปรึบปรึบหาเผ่ามันเตียสองลงไปครับ
หาอะไรครับหาอะไรครับ หาเผ่ามันคือเผ่าอะไร
เนม
อ้าว
หาชื่อ
พี่เหรอ
คาริสา
เอ้ยชื่อคาริสาหรือเปล่า
What the
ไม่มีสินะ
ว่าไงนะโอ้ย
เฮ้ย เอา
ไอการครบสิบนาทีแล้วมั้งลองดูอะ
โอ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ
ดู
ตัวเนี่ย
เออ
นะ
ว่าไงนะ
ก็แบบนี้นะ
ไม่มี rear guard บวกห้าพันโอ้ย
สิบสองศูนย์หกสองห้า
vanguard
เข้ามาเลย
กดข้างๆนี่กด
โอ้ ย
โอ้ย
ข้างๆ ข้าง
ผ่านแล้ว
จัวทิ้งหนึ่ง
ๆ เลื่อนขึ้น
มันเป็นไปได้ด้วยเหรอพี่ยิน
สิบสองศูนย์หกสองห้า
ride skill ของเกรดสองครับ
งง
เหมือนเกรดหนึ่งเลยครับ แต่เอาออเดอร์เกรดสองจาก deck หรือจากมือมาเซตก็ได้ ถ้าถ้าเซตจากมือจะได้จั่วหนึ่งปึ๊บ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 
คนนี้ท่องมาจากวิกิพีเดียครับผม
ผมเซตไปเลยครับ
แอบทำงานบิกิไทยป่ะเนี่ยคุณ
เฮ้ย
ท่องเวนการ์ดวิกิพีเดีย
ตัดนะครับ
เอาเขาบอกเซตต้ามาแล้ว
skill ของแมวครับคาร์บานหนึ่งครับ
คาราบ้านหนึ่งคาราบ้านหนึ่งบวกสองพัน
ผมขอร้องเพลงใบนี้ให้กับคุณครับ
จริงไหมเนี่ย
โอ้แคปโซน
ใบนี้บอกว่าเมื่อโดนร้องครับ
ตัดต่อเนี่ย
จั่วหนึ่งครับ Vanguard บวกอีกห้าพันจากนั้นคว่ำครับ ใช้เสร็จแล้วคว่ำ
รู้แล้ว
ทำไมเสียงมันดูเหมือนตัดต่อ
ตอนติตอนตอนเรียตีเสร็จนำเวฟ
จากนั้นผมขอ
เวฟตีทิ้งสองแล้วแวนตี
set order
ลบหนึ่งได้
อีกหนึ่งใบครับ
เวฟเจ็ดสอง
ใบนี้บอกว่าถ้าเข้าสู่ order zone
ทิ้งหนึ่งแวน ตีที่แวนตีสามตีห้า
ถ้า van ฝ่ายข้ามไปเกรดสามจะได้จั่วหนึ่งแต่ไม่ได้จั่วบอกไว้ก่อน
จะตีสามที
เออ
โอเค
ทำไมมาถึงเซตได้อีกใบอะครับ
ก็เพราะว่าอันนี้มาจาก skill ยังไงล่ะครับ
เจ้ย
อืม
อย่าพูดเยอะเล่น ๆ มา
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะ
ไอ้นี่กำลังเดือด
เดือดอะไรนะ เปิดไม่เจอมึงเดือดขนาดนี้เลยเหรอ Vanguard
สิบแปด
สิบแปดเท่านั้น
ก็แวนตี
โหเบาจัด
สองดำ
สองที แล้วเรียอีกเรียอีกให้
หนึ่งดำ
ตีแค่นี้อย่าตีเลย
เรียอีก
โอ้ยกูโดนมาลังบอก
อ๋อโอเค
เป็นไซไว้อะสองได้
ใจเย็น
เรียตีครั้งที่เจ็ดแล้ว
สองได้เหรออ๋อ Vanguard โอ้ย
แวนก็ตีเทค
ไม่มี โอเค ผ่าน
ก็คาร์บาบวกสองพัน
กระจอกใช่ไหม
นะคาริสา
มาแล้วสินะ
ชื่อเป็นไทยอะมันมังกรแห่งภูมิภาคไทย
ก็คือรวมรวมแวนตีเป็นแปดเวฟเหรอเยอะอยู่นะ
คุณอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ครบเหรอ อ๋อแต่ถึงครบไปก็ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ครบแล้วก็อย่าเลิกไอ้น้อง
เออคนแล้วอย่าเลิก
อืม
ใครจะคบกับคนแบบมึงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงโหดเกิน
มึงมึงเคยดูเรื่องนี้ไหมเหลี่ยมตัดเหลี่ยมอะไอ้เหี้ย
เรียวเรียว
ride skill นี้เมื่อไรครับ ลง van คนนี้ counter blast หนึ่ง หาออเดอร์ของพวกของตูมหนึ่งใบขึ้นมือเอาใส่กล่อง
ตบตบไรที
โอ้ยทีเลิกเล่นอ่ะ
โดน โดน
ใช่เหรอพี่ มันก็แค่ได้เดียว ยังได้เดียวจบเลยเหรอได้เดียวคือตีไม่เข้าทั้งบอร์ดเลยเหรอ
สี่สิบสอง
โอ้
ของ
แล้วปกติ
my god
ไม่เรียถ้าเรียความมันตีเข้าอยู่แล้ว
แล้ว แล้วเลียเอาฟาตีเข้า
เรียความตีแรงอยู่แล้วไงแต่ว่าเชี่ยแวนไม่
ขอเล่าไหม
เลียเลียเข้าจริง
ตีแค่เนี้ย
ยังไงนะครับ
เรียมันตีหมื่นห้าหมื่นห้าเลย
คุณจะตีผมยังไงครับ
ไม่จะทำอย่างเว็บเจ็ดได้
ตีแค่นั้นแหละ
เอ้ย
ก็ต้องเล่นตัวที่
ยี่สิบเอ็ด
แค่นี้เหมือนกันเหรอ
ก็ต้องเว็บแรกไง
แค่นี้แหละ
no guard ครับ
แล้วก็ตีสองรอบไงเว็บแรกตีสองที
ฮิตมีเทคนะครับ
เฮ้ย ฮิตจั่วนี่หว่าเพราะว่าผมให้จั่วเลยครับใบเดียว
ก็หนึ่งสองสาม สี่ห้า
ชี้ไปน้อง
ก็เทปตัวสลับไง
ปุ๊บ ปุ๊บคีพลัง
ก็ตีเบาดิ
ก็สลับไม่ได้ก็มีตัวตีแรง
โอ้ย
กิวเมื่อแวนตีฮิตจวนหนึ่งบวกห้า
แค่ตัว
อ่า
พันเรีย
ไม่ใช่เบาๆเลยนะ
ผ่านละ
หนึ่งสองต้องเอาต้องเล่นอะไร
จั่วครับ
ไทดอลหรือเองู
ไม่มี persona ride บอกเขาทำไมวะ
อ่ะหนึ่งสอง
ไอ้งูแล้วไอ้งูอะ
โอเค
ก็ต้องไทดอลหรืองูสักตัวก็ต้องอาจจะต้องใส่ไทดอลด้วย
ผมลงไปผมลงไปอีกไป
ไม่เฮ้ย
ผมจะฟาร์ม
โอ้มันแล้วมันให้หัวแรงตอนนั้นไม่ทำไม
ลง
ทุกครั้งที่มันตีปั๊มห้าพัน
แล้วผมก็จะ set order
มันกับอีกหนึ่งตัว
ฤดูหนาวมึงจงหนาวไปซะ
ก็ปั๊มห้าพันห้าพันปั๊มห้าพันห้าพันสองทีปั๊มเฮ้ยอยากตีมาห้าพันห้าอีกสาม
เฮ้ย
ตัวแรกเนี่ยนะ
ที
เมื่อ set order ใบนี้ครับ
มีมีรีมา ด้วย บอกทุกครั้งที่แวนตีปั๊มห้าพันสองตัว
สามารถหงายออเดอร์ที่ใบ
มันรีมาให้
สองตัวคือ
ที่เป็นใบคว่ำได้หนึ่งใบผมยังไม่หงายครับ
แวนหนึ่งตัวกับเรียหนึ่งตัว
ไม่มันบอกว่าทุกครั้งที่แวนตี มันเทคทุกเทคอยู่ที่ตัวนี้สองเขาเลือกสองตัวบวกห้าพันก็เลือกแวนกับอีกหนึ่งตัวเลือกแวนอีกหนึ่งตัวปั๊ม
เข้า battle
ครับ
ไปเรื่อย
ครับ
เราเข้า battle หรือวะต้องร้องเพลงก่อน
ๆแรงเรื่อย
ไม่ได้ยังไม่
ผม
ๆเฮีย
อืม
ลืม
เขาใส่เฮียหมดเลยแล้วนะ
ผมขอร้องฤดูใบไม้ผลิให้กับคุณครับ
โอ้ย
อืม
Vanguard บวกหนึ่งคริจากนั้นคว่ำครับ
ไม่งั้นมันเบา อุ้ยแต่ถ้าใส่มาตีสองรอบบวกหมื่นบวกห้าพันสองรอบ
Vanguard บวกคริ
อืมมันไม่โอเค
ตั้งยังไง มันต้องตั้งอย่างนี้อิส
สองตัวนะ
จริง ตั้งงี้
Vanguard บวก
สาม
โอเค โอเค
สี่
ตีครับ ในทางนี้มีการร้องเพลงครับบวกอีกห้าพันครับ
ห้า
สามารถกด counter blast ทิ้งหนึ่งเพื่อจั่วสองได้ผมยังไม่กดครับ
โอ้ต้องเป็นไทดอลงูแล้วไทดอลก็ยอมลบพลังห้าพันด้วย
ห้าพันครับ
ตีครับบวกอีกห้าพัน
ไม่ไทดอลก็ตัวสลับพี่ ไม่ของใหม่เอาความลูกน้องมีตัว
ห้าพันอยู่ตรงไหน ห้าพันอยู่ตรงไหน
ตีไหล ของใหม่
สิบห้า
ไหนเฮีย
ตีแล้วสลับมือลงมา
อืม ของบูเวฟ
ของใหม่ของเวฟของชุดเวฟ
ของชุดวารยอสอะ
ก็หนึ่งสองสามสี่
นะครับ คุณท่อง
ห้า
ไม่
อะไรอยู่ครับ
ผมคำนวณ
ชุดนี้ก็มี
ไม่ยิ่งหนัก
โอเคครับ Vanguard โจมตีครับ
มันจะมันจะงูสองทีหนึ่งสอง
skill ของใบนี้ครับ บวกห้าพันครับ
ตี แฟนตีตับที่ตีแค่นั้นเลย
ใน turn นี้มีการร้องเพลงจะบวก
อืม
แล้วก็ได้หงาย dam หนึ่ง
ก็ได้แค่ห้านะ
ปึ๊บ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
skill ของ Vanguard ครับ ถ้ามี
หนึ่งสองสาม
สองแวน แวนไม่มี
order zone คว่ำอยู่สองใบหรือมากกว่า
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
สามารถร้องเพลงได้เพิ่มได้อีกหนึ่งใบและห้าม sentinel ครับ
หก อ๋อเจ็ดใช่ต้องมีงูต้องงู
ตัวสลับ
ผมขอร้องเพลงฤดูหนาวให้กับคุณครับ
ตัวสลับงูไทดอลตัวสลับ
และห้าม sentinel
ใช่ก็คือมีตัวตีสองทีหนึ่งตัว
โอเค
สลับ
กับตัวสลับ
เพลง
นี่คือ
ตัว
ฤดูหนาวบอกว่า
ตัวไหน
ตัวไหนก็ได้ที่จากบนลงล่างหรือสลับสลับ
เวฟเซาอ่ะ
ท่องมาจากวิกิ
ไหนก็ได้ มันไม่ตีเพิ่มอีกรอบหนึ่งก็ได้
เพลง
เล่นไปเลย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 
เนี่ยบังคับใส่ตัวนั้นไม่เบาอ่ะ
เพลงฤดูหนาวบอกว่า ต่อจำนวน order zone ที่ผมคว่ำอยู่ครับผมลุก
เฮ้ยลูกน้องก็มาแล้วอ่ะ
rear guard ครับ ลุกสองใบ
เอาก่อนนะ
โอเค
แล้ว Vanguard จะบวกหนึ่งหมื่นตามจำนวนการ์ดที่ลุกครับ
ในตัวนี้ของวาเลออสลูกน้อง
บวกไปสองหมื่น
อันนี้ตัวเดิม
เอามาก่อน
แวนการ์ดติดบูเวฟบวกห้าพัน
ไม่มีใช้บวกไปสองหมื่นและ
เอ้าเอ้า
อันนี้ตีฮิตเปิดเจ็ดเลย
คว่ำครับและคว่ำใช่เออและคว่ำ
ใช่เปิดเจ็ดเอ้าไอ้เหี้ยตรงนี้มันก็แวนตีสิบเจ็ดแล้วพอสองตัวแวนยี่สิบ
ตัวเดิม
ตอนนี้ Vanguard จะเป็นยี่สี่สี่หมื่นสี่ครับห้าม sentinel
สอง เชี่ยมันใส่ลูกน้องเยอะๆไอ้เหี้ย
เข้าเลยครับ
สอง cri
ผมว่าลูกของซาบูเนี่ยมันเก่ง
drive check ได้แล้วเกรดสามครับโอเค
เดียว
persona ไรสินะ
second check ได้แล้วเกรดสามมาอีกทำไมวะ
เซียนพามเซียนพามเจ็ดเวฟย่างอยู่
เจ็บไปครับไม่ดี
โอเค
เซียนพามาอีกแล้ว
อันนี้เสร็จปุ๊บอันนี้จะบวกห้าพันอยู่ตี
อย่าเรียกเซียนก็ไม่ควรแล้วตอนนี้เป็นเซียนไม่ได้
สิบห้า
นี่ตอนนี้ตัวเก่า
สิบห้าเองเหรอวะ
ตัวใหม่ว่ะ
สิบห้าคาราบาลหนึ่งทิ้งหนึ่งจอสอง
เกรดอะไรวะเกรดหนึ่งเก
สิบห้า
คนน้องยูนิต
ท่านี้กดมือเป็นเท่าไหร่
อีโจน้องแวนการ์ด
สองสี่หกแปดเก้าจะเป็นสิบ
วันน้องเกส เกสสองใบแวนการ์ดสั่งตีจบแบทเทิลครับบาทหนึ่ง
ไม่นะ พักพวกไม่ครบถ้ากาด
เลือกยิงดีแล้ว
สับที่เราสแตน
อ่า
แต่ควรกาด
อ๋อสับแล้วสแตนด้วยเหรอ
เฮ้ยอย่าปล่อย
อืม
เฮีย
สี่แล้ววัดฮิว
อ๋อสแตนอยู่ได้
โอ้โหย
ฮิวยังไม่ออกเลยอะ
กูบวกห้าพันตอนนี้นะ
ไอ้เฮีย
โอ้ยเชี่
โอ้ยแต่
งูสาม
ย
มึงฮิวไม่ได้นะ
กูสามทีเหี้ยโหสัตว์
ไม่ถ้าปล่อยสี่เธอหน้าได้ฮิวนะ
อ๋อ
เออ
โอเค
มาว่ะส่งมาว่ะ
โอเค
แต่ตามหลักควรกาดแต่กาดจะไม่มีตัวตีอะ
ไอ้เหี้ยแต่มันมันออกแบบมาให้แวนมันต้องใส่ลูกน้องจริงไม่งั้นแม่งตีไก่แน่
ใช่ใช่
งั้นตีสิบสอง
ถ้าชนไดก็ไม่ต้องกาด
แวนบังคับ
แล้วไอ้ไอ้บวกสองพันนี่ไปทำไมวะ
ก็เผื่อไม่เผื่อไอ้นั่นไม่ขึ้นอะ
ปล่อยก็ได้
เอ้
โอ
ฮิวไม่ได้
้ย
า
มันบังคับตีฟอสไง
ตี ก็ตีตีข้ามอยู่สามไง
โอเคไม่เป็นไรครับผม
ยิวหน่อย
อ๋อคือติดตีก็ชาร์จฟอร์ส
ตีครับผมจะกดจั่วครับคารวัตหนึ่งทิ้งหนึ่งจั่วสองครับ
จริงๆมันควรบวกสามพันนะมันบวกสองพันน้อยไป
อ๋อแล้วเธอ
บวกสองพันลุกแปดพันตีสองสองเข้ามา
ผมทิ้ง draw trigger ครับจั่วสอง
เออใช่
ผ่านไปครับ
แย่แล้วเราสีดำแล้ว
ไม่มันควรบวกสามพันเลยในการ์ตูนก็บวกสามพัน
เขาก็สีแดง
ไลท์เพอร์โซนาพูดผิดไม่ใช่ไลท์
เออบวกสองพัน อันเก่าบวกสองพัน
อันเก่าบวกสองพันเหรอ
บวกสองพันตลอดนะจำได้อยู่
เออ บวกสองพันต้องเทิร์นมีก็ต้องเทิร์น
มันกดห้าบาทบวกหมื่นอะผมจำได้ อันนี้มันเป็นแบบวันเพอร์เทิร์นปะ
ไม่
ไม่
ฮิวครับกระ
ปกติครั้งเดียว
ไอสัตว์มาแล้วไอ้เหี้ยไม่มีทางชนะกดห้าบาทบวกหมื่นตีเช็คคิคิไอ้เหี้ย
บาลหนึ่ง แวนเป็นคน แวนเป็นคาริสา
ต้องเหลือใบหนึ่งต้องเหลือใบหนึ่ง
คาริสาสินะ
ใส่เกียร์สองหรือต่ำกว่าบุ๊บ
คันที่เจ็ด โหเชี่ยแม่งหล่อคันที่เจ็ด
กลายเป็นมังกรไทยแล้วสินะพญานาคไหมเนี่ย
ไม่พี่ในการ์ตูนมันมันโดนไอ้อะไรนะเมลสตอมรีไว้ใช่ปะแล้วเลี้ยง
ปีมะโรง
ปีมะโรง
สูตรเฟกไลท์ห้าบาท
ไอ้นี่ไม่มี
ตีเช็คคิคิ
ไอ้เหี้ยเท่แบบต้องเล่นร้องตรงเนี้ยเท่จัดแค่ skill นี้ก็ปาทุกตัวของ
เออเทค่าแรง
อี
ของเก่าทิ้งหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่เล่น
เฮ้ย
ลาก่อนสาระ
คุณจะฮิตแถวหน้าผมเหรอครับ
ไอ้เชี่ยคาริขยะไอ้สัส
โอ้โหระดับนี้ออเดอร์ไงล่ะ
เด็กไม่ผิดสัส
ลัมบรัวส
โอเค
บวกห้าพันทั้งกระดานแวนเป็นคนนี้ตีสามเป้าได้
เหี้ยชุดนี้น่าจะเก่ง
โอ
เมื่อกี้บอกมันมี
โอ้ย
้ย
ตัวบวกห้าพันห้าพันอยู่
เอ้าก็มีไง
นี่ในในกลุ่มพิมพ์เหมือนไม่รู้จักกันผมก็ไม่รู้จัก
มันรีได้ด้วย
บิ๊กแบงนักขึ้น
รีได้ชุดนี้เลยวิกเกตสามถือสไนเปอร์อย่างนี้แท็กโอ้โหแล้วโง่เอาชุดไหนไม่รู้อะ
ตี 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 ตีตี
ที่จริงอ่ะ คือชาติก่อนมันอาจจะเป็นบิ๊กแบงนักขึ้นก็ได้เว้ย
รู้จักชี้บวกห้าพันไหมน้อง
เกิดเกิดมาชาตินี้เลยเป็นตัวนี้
จริง ใช่ยี่ห้า
ก็ลองชี้ตัวนี้ตัวเกณฑ์หนึ่งใหม่แล้วก็แวน
กูว่าชี้แวนอะเท่
เดี๋ยวนะ
มันบอกทุกครั้งที่แวนตีปั๊มห้าพันไม่รู้ตัวมันกับแวนหรือหรือหรือแวนกับใครก็ได้
ถ้าแวนใครก็ได้เก่งอยู่
ถ้าแวนกับใครก็ได้โหด
เออ
เพราะ
เกิน
โหดเกิน
มันมีมันมีไอ้เกณฑ์หนึ่งที่ที่ใจ
เพราะว่าเพราะว่านั้นเก่งไปถ้า
บอกว่าตี
ออกก่อนไม่ได้
แวนใครก็ได้
ตีเสร็จ
ถ้าออกก่อนจะโดนเสบเสบ
มันเมื่อกี้มีเกณฑ์หนึ่งแปดพันอะตีเสร็จคาร์บานหนึ่งสับที่
จะเหลือเดียว โอเค ถ้างั้นแวนออกก่อนอ่า
แล้วแล้วสแตน
เออ
หนึ่ง
แล้วถ้าแล้วถ้าตีตีแล้วสับที่จะให้ตีเข้าก็ต้องก็ต้องบวกห้าพันจากคนอื่นไม่งั้นมัน
สอง สาม
ไม่เข้า
Perfect Guard ที่ Vanguard
อืมคำเข้ม
กอรี่เมลสตรอ
และที่เหลือ no guard ครับ
โอเค
ไม่ดี
ไร over trigger
เชีย
ร้อยล้านให้ฝั่งนี้ นี่ไงร้อยล้านตูมอีกได้หนึ่งสินะบึ๊บคลีคีร้อยล้านพลังข้างนี้
มันอยู่ตรงไหนเปิดไม่ได้
โอ้โห ออนแอร์
เฮ้ย
อ่อนแอเฉย
อ๋อคุณอยู่
เอาเกมพลิกปะเนี่ย
ไอเบล ไอโอเวอร์ทิกเกอร์ได้แล้วมันได้อะไรวะแถวทุกตัวบอกหมื่นปะ
นะ
เรียกการทุกตัวบวกหมื่น
ไม่เรียกอะ
เออ
จนจบเกม
skill นี้ครับ van hit หนึ่งเป้าก่อนจั่วหนึ่ง
จนจบ turn ไม่ใช่เหรอ
ห้าพัน
จบเกม
จบเกม
อ๋อ
จนจบเกม
ไอ้พามบอกว่าไอ้ฉลามพวก
พ่อมึงอะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
นี้ไปเล่นกับมาริโอไงตีแปดพันสองรอบ
ห้าพัน
แล้วลบห้า
เออ
แล้วก็ skill นี้เหมือนกันโอ้โหไม่พอ
พันแล้วก็ตีแปดพัน ทั้งหมด
เออว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเล่นมึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปเลยไอ้พาราออสมึงเล่น
จำไว้ก่อนจำไว้ก่อนจำไว้ก่อน
จริงๆ ควรมี
ไปเฮ้ย
เออมึงเล่นไปเลย
เยอะกว่านี้
ไม่ใช่คนมีเยอะกว่านี้
กาโง่ไอ้สัส
ก็บุ๊บบุ๊บ
เฮียมันเล่นไวออสผสมบูเบส
บุ๊บบุ๊บข้างนี้คงไม่ต้องนับหรอกนะครับ
ตรงนี้ผมว่ามาจริงไอ้เหี้ย
ใส่ใส่ด้วยเหรอ
อันนี้ร้อยล้านสอง
คนอย่างนี้
เอาด้วยเหรอ
คีย์ไงล่ะร้อยล้าน
ไม่ผมว่าไอ้
ไอ้
เท่าไหร่ไม่รู้
เหี้ยพาม
เหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยพามมันเล่นจริงพี่พี่อย่าดูถูกมัน
โนกาด
ขอ PG คุณหน่อย
กูว่ามันเล่นจริง
ผมผมว่ามันเล่นจริง
เอ้ยทำเป็นแบบนิ่ง
ทำไมต้องวอลเลออสอ่ะ
มึงถามมันดีอะถามกู
มันแต่มันก็ได้ทั้งคู่เลย
เล่นไงดีวะ
มันติดบูเวฟทั้งคู่ไงมารีนเจเนอเรล
มันตีสองได้หนึ่งได้หนึ่งได้อะถ้ามันติดอะแต่เยอะได้เยอะอยู่สี่ได้
เออ
สี่ได้
ใช่
ถ้าเกิดตีข้างผมจะตกฮิวได้เทิร์นหน้า
มือเท่าเดิมนะแต่ได้แต่ได้สี่มือได้สามมือ
เพราะถ้า
บาสหนึ่งทิ้งมือหนึ่งมาลุกมาได้ลบหนึ่ง
เดี๋ยวนะปึ๊บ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 
ไม่รอบแรกต้องทิ้งมือสองก่อน
ไม่อะตี van ไปเลย อ่
มือสอง
ทีเดียว
า ทีเดียว
ได้ได้บวกได้บวกได้เท่าเดิม
ได้ลบหนึ่ง
ได้ลบหนึ่ง
ฮิวพลังมันการ์ด
กูว่า
รอบรอบสองต้องรอบสองต้องทิ้งมือ
กูไม่น่าเลย ผ่านแล้ว
ๆ อยู่ดีๆก็ขึ้นบัฟให้เขา
รอบแรกทิ้งมือสองลูกไหลลบหนึ่ง
เออ
ใครจะไปรู้
แล้วรอบไอ้ไอ้รอบที่สามกูไม่รู้ต้องทิ้งแล้ว
จริง
เพอร์โซนาไร
จ่าย
โอเค
ถ้าถามมามันกดสองทีมันหมื่นแปดเลยไง
จัวหนึ่ง ไม่นะ
เออ
จบละ
มันแรงเกิน
จบแล้วคืออะไร
เจ็ดจัว <laughs> ไม่มีออเดอร์
ไม่มีออเดอร์สินะ
แมวทำไมแมวเล่นไก่เบลไม่เห็น
ก็นี่ไงแปะไปแล้วไง
ไม่มีตัวบวกพลัง
เจอวะไม่
อ๋ออ้าฮ่าฮ่าฮ่าว
เอาเอาเอา
อันนี้แมวหรือไก่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงพูดได้
คุณดูแล้วคนเล่นแมวอีกคนในนี้
มึงพูดได้
แต่ร้อยล้านคุณยังไม่ออกนี่หว่า <laughs> ผมฝากดีไปก่อน
คุณนี่มันคาริสาจริง ๆ
จริง
ผมตอบโบ๊ทด้วย ผมเท่
โอ้ย
โอ้โห trigger มาต่อบูธอะ
แวนมันห้ามปะเนี่ย
ก็ห้ามเซนเนียลอยู่แล้ว นี่ครับผมมี
โอเค
ใบคว่ำสองใบหรือมากกว่า
โอเค โอเค
ตีครับ จะเป็นสิบแปดยี่สิบแปดครับ เบาจัง
สองคีย์ใช่ไหม
สองเค
ยี่สิบแปด
ห้าม sentinel
อ๋อ มาบวกพลังเองกับแวนการ์ด
ห้ามเซนติเนล
อ๋อไอตัวนี้
อืมว่าถ้ามันไม่เก่งไม่ไม่เก่งอะนะอาหารพันกับใครก็ได้นี่เก่งอยู่
ร้อยล้านยังไม่ออก
แต่ก็น่าใส่
อืมก็แวนการ์ดมันทำตี
ร้องเพลงบวกอีกห้าพัน
แต่ก็ควร
ห้าพันมัน
จะร้อง
แต่ก็ควรใส่อยู่
ตัวนี้
ที่ไหนมันก็บังคับใส่ว่ะผมว่าไม่งั้น
อือ
ใช่
แวนโคตรเบา
ไม่ก็กลายเป็นตัวมันตัวมันก็เป็นตัวตัวตีเวฟที่เก่ง
แถวหน้าบวกหมื่น
ก็ใช่
ตัวตีเวฟที่เจ็ดก็แรงอยู่บวกไปหมื่นเลย
อือ
ทิกเกอร์คุณออกมากี่ใบครับตัวนี้
ก็ยี่สิบ
เฮ้ย มีน้ำ trigger ว่ะ
เอ้ย
สอง
เออเจอหนึ่ง
โอ้มือตั้งเยอะนับ trigger เฉย
แวน
สี่ใบ
อยู่ Excel ก็ยี่สิบเจ็ด
สี่ใบห้าหกใบหกใบเจ็ดใบ
อยู่เอ็กเซลมันอาจจะสามสองแล้วนะพี่
ไม่ไม่อยู่เอ็กเซลนะให้งูให้งูอยู่เอ็กเซล
เออมึงต้องอยู่ Excel อ่ะ
ยี่สิบแปดสี่สามอันนี้
งูมันอยู่เอ็กเซลก็ตีสิบเก้าเองไม่ใช่เหรอ
ก็ดีกว่า
สามแปดเหรอหรือยี่แปด
ก็ดีกว่ายี่สิบสาม
ยี่แปด
ก็ดีกว่ายี่สิบสามที่
นี้สองได้อยู่แป๊บนึงนะสองได้เท่ากับ อืมมือคุณเท่าไหร่อะ
งูมันมันก็อยู่ได้นะมันเป็น
ฮะ
มือเท่าไหร่ตอนนี้
มันไปค่อยต่อบูทได้ไงตีสิบ
สองสี่ห้าห้าใบ
สองได้ครับ
สี่สิบลูกให้บูทตี
ผมคอ
เป็นเจ็ด
ไอเซลไปให้ตัวตีแรงๆเลยก็ได้
เถินหน้าไง เถินหน้า เถินหน้า
ไม่เกี่ยวดิเพราะตอนนี้ตอนนี้
โอ้ยหิวโอ้ยผมรอดแล้วอีก turn หนึ่ง
ตอนนี้ต้องวางช่องเป็นตัว
กูกำหมัดแบบอาร์ตมันเลย
ดาขั้นมีเอ็กเซลต้องวางช่องให้
เปิดฟูหนึ่ง damage
กำลังแบบอ่าน
ให้เป็นตัวสับตี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือผม
เลนหนึ่ง
โอ้ย critical ไปไหนวะโอ้ยอยู่นี่
แล้วก็เป็นตัว ตัวหัวให้มันเป็นตัวหนึ่ง
ฮิวพลังให้กับข้างนี้
ไม่
แล้วก็ควรเอ็กเซลควรจะเป็นตัวตีสองที
แต่ผมไม่เข้าใจเว้ยทำไมมันไม่เอา
หนึ่งหมื่นนี่ไง
อืม
เทคไอ้บวกสองพันที่เหลือวันเปอร์เซ็นต์แล้วแถวหน้าบวกสองพันแบบเมลตอมเลยวะ
โอเค หนึ่งหมื่นห้าโจมตีไปที่
เก่งไปเก่งไป
vanguard ครับ skill ครับ
เก่งไป
ไอ้เหี้ย
counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งครับ
เก่งไป
จั่วสองใบ
ไอ้สัตว์ไอ้จริงมันควรแบบนั้นเว้ย
ตัวแถวหน้าสองพันเก่งไป
หมื่นห้าเลยวะมึงโพสนาไลท์มา
มันควรแบบนั้นจริงนะเว้ย
แค่แค่นี้ก็เก่งแล้ว
เออ ใช่ปะ
ใช่ สองหมื่นห้าเออ
สู้เซเวอร์
ไอ้ที่
ทิ้งลืมลืม
ได้ไหม
เออ
ลืมเพราะว่าย้ายเมื่อกี้ย้ายไปงงเลยไง
ได้สี่ใบเท่ากันนะไม่ต้อง
จั่วสอง
พี่ใจเย็นเจ็บเจ็บ
ทิ้งมือ
ฮึบ
เด็กยังคิดไม่ออกเลย
ฮึบ
เขาว่าเล่นกับจิเวลไนท์นั่นเนี่ย
มันดูโง่อะ
สองหมื่นห้าข้างนี้สาม
ไม่เจอได้ไง
ก็เห็นทุกลีมัน
หมื่นห้า
โซ่ไม่พอเหรอ
จัดมา
ผมขอดูแป๊บหนึ่ง
ไม่พอถ้าจิเวลไนท์เติมตัว
ขอคำนวณ
อืม
พวกตัวเรียกาศที่โดนทับอะ
เอามาเพิ่มอีก
มีคำนวณวะ
สามใบ
อะคือในเด็กนี้ก็ไม่พออีกอะ
มันได้เยอะ
คุณกาดไหมครับสองหมื่นห้า
เยอะ
เมื่อเมื่อกี้ยังเหมือน
มันสี่ได้
กะไปแล้วกะหมื่นห้า
เฮ้ย
ก็
สามหมื่นห้าโจมตีไปที่ vanguard counter blast หนึ่งทิ้งหนึ่งจั่วสองครับ
ไม่ต้องมีเฟสด้วยไง
ทิ้งไปนี้ครับ
มัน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 โหดตรงที่ว่า
จั่วสอง
ไม่เล่นกับเจ้าไหนคือเล่นในเกมเกมสองเกมสามไม่เล่นนี้อะ
มัน หนึ่งสองสามเลยใส่
อืม
แล้วสามเล่นได้ไงโซพอพอได้ไงวะแค่แวนก็กดสามสอง
ครบเลย มันไม่ มันเอามันต้องเป็นมาทับบวกคีย์เปล่ามันต้องเป็นมาลงทับชีวิตไนท์อะทิกเกอร์อะที่โดดมาตอนสิงเซเวอร์โดดอะ
เออ มันแค่จะมาทับที่ในพวกพวกผี
ทับชีวิตไนท์คือตัวเกตสามบวกคีย์
แอลลี่
มีคีย์สองตัว
สี่สาม
โอเคครับ
มีท่ามันอยู่
ก็มันก็
ผ่านแล้วสินะคุณอะ
กูว่ากูว่าเก่งเลยถ้าอยู่ได้
ผ่านแล้ว
แล้วตอนนี้มันมีตัวใหม่โอกาสรอดสูงมาก
แฟน บึ๊บบึ๊บ
บาร์มันไม่น่าพอ
บึ๊บ จวน
แค่แวนไลท์
อืมแล้วยังไม่จ่ายนะ
แวนไลท์ไลท์ก็หนึ่งบาร์แล้ว
เพอร์โซนา
ใช่ใช้ได้บ้าจากแวน
อืม ยังมี
เฮ้ย
ไม่แวน
เพอร์โซนาอยู่
โอ้ย
แวนครั้งแรกใช้นี่ครั้งที่สองใช้แค่ตอนแวน
แล้วออบอร์ดบวกหมื่นอีกโอ้ย
เออ โอเวอร์ทิก
ไม่ใช้บาสเลย
โอ้
เกอร์
ย แรงๆนะครับ
ถ้ามีถ้ามีบาสเพิ่มก็อาจจะ
ฝั่งนู้น
ไม่ติดบาร์โซบาร์จั่วเลย
แต่คุณสามแดงคุณปล่อยได้อยู่แล้ว
อยากจั่ว
ไม่จั่วไม่ใช่มาลงมาลอนเลย
นี่ไงล่ะออเดอร์โอ้
ใส่ทำไมวะมันไอ้เหี้ยนั่น
โอ้ย
ย
โอเค
ไม่มันมันมีไอ้เหี้ยนั่นไงที่มัน
เอาบอร์ดไปห้าพัน
ไอ้แม่ที่ไปเก็บสามลงว่าเก็บแล้วโดนตัวหนึ่งโดนหนึ่งอะ
ไม่มันมันมันก็มือออบอร์ดหมื่นห้าก็จบแล้วเนี่ยหมื่นห้าออบอร์ดไว้ตรงกลาง
มันเวฟได้มันทำเวฟได้ มันโดดใหม่ฝั่งซ้ายขวาได้
ไม่ไอตัวเก่าอะที่มันบอกว่า
หมื่นห้า
อ๋ออ่า
เห็นเกรดสามไลท์ลงมา
เออกูถือ
อ่าอันนั้นก็ได้
กูว่าทับพอมีตัวเนี้ยเก่งกว่าตัวเก่าหมดแล้วเว้ย คือถ้ามือตัวนี้ขึ้นอะ
มันแต่มันแต่มันมัน
ห้าพัน
แล้วก็มี over trigger
มันไม่น่าเล่นเล่นนะเพราะคอร์สทุกอย่างอยู่ที่แวน
อืม ก็หมื่นห้าไงก็ถูกละหมื่นห้าหมื่น
เออใช่
แล้ว
ห้าอยู่ไหน
เวฟทำได้ไงในเมื่อคอร์สอยู่ที่แวน
เออออบอร์ดบวกหมื่นห้าแต่แค่ vanguard เท่านั้นที่ไม่บวกหมื่นห้า
มันควรจะไปใส่ในตัวเข้าโซ่
ไอ้เหี้ย
โอเคถูกแล้ว
หมื่นเลย
กูนึกว่าซิงเซฟมันจะตีสตาร์ทยี่สาม
เพราะตัวเหมือนต้องเห็นเกียร์สองขึ้นไปปะ
ยังไง
แป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บ
ไม่เห็นซูเบียเลย
เฮ้ย กูแอบโกงไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ อ๋อเดี๋ยวมันจะเบรกมาก็ได้แล้วเนี่ย
แอบโกง
เออ
อยู่ตรงนี้ โอเค
ตัวไหนวะ
มันก็เรียงเหมือนกันมึงอย่าเถียง
เข้าโซ่หมื่นอะ
มึงอย่าเถียง
มันรีจริงอะมันรีจริงอะตอนแรกพี่บอกไม่รี
อ๋อไอ้โปรโมไอ้นี่
มันเรียงทั้งคู่นี่ไอ้เฉินบอก
เห็นกลายเป็นไม่ตอนแรกพี่บอกรีแล้วก็ไม่รี
ตอนแรกกูนึกว่ารีในชุดที่แล้ว
สามห้าถ้าตี
มันรีชุดนี้ก็
ก็ต้องแวนเปิดเพราะมันเสร็จได้ตลอด
อย่างไร มันรู้สึกเป็น promo มันเลยน่าจะรียาก
มันรีตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าอยากจั่ว
ไม่เคยรี
ใบนั้นอะ
ไม่เคยเลยไม่เคยรีเอ้ยเคยเคยรีเคยรี
ตอนแรกพี่บอกจะรี
เคยดีนานแล้ว
เคยรีตอนตอน
ตีเอ
นานแล้ว
ตอนซอ่งซองตอน
อหนึ่ง
ED อันไมออก
สอง
แล้วมันออกยากไง
ไม่
สามตัวนี้
อันนั้นรีนาน
มาดีเหรอ
ตอนนั้นอะรีรีครั้งแรกออก
แล้วเว้ย กูจำได้เลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาจะกาดสามใบแล้วเหรอ
ตอนแรกเป็นหนังสือ ที่แพงๆอ่ะ
Vanguard โจมตีเท่าไหร่ครับนับมาเลย
ตอนอ่านมาไง
ตอนแรกยี่สิบเอ็ด persona
ไม่รู้เลยผมไม่มีสักใบ
ไอ้มังกรอ่ะไม่ค่อยรีกูจำได้แล้วมึงก็รีมังกรมาก่อนแล้วค่อยรีไอ้เหี้ยเกณฑ์หนึ่งอ่ะทีหลัง
สามเอ็ด แล้วก็ออเดอร์สี่เอ็ดอันนี้บวกหมื่นห้าสิบเอ็ด
กูจำได้ว่าเกณฑ์หนึ่งอ่ะรีแล้ว
อุ้ย
รีมาพร้อมกับไอ้
ไม่ใช่เกณฑ์หนึ่งเกณฑ์สอง
โคตรแรงเลย
เกณฑ์สองไปไหนวะ
เข้าสู่หมื่นเป็นเกณฑ์สองเกณฑ์หนึ่งวะ
เกณฑ์หนึ่งไอ้
ถ้าตก over trigger แล้วก็
เหี้ย เห็นเกียร์สองเห็นเกียร์สองตั้งแต่ลงมาแล้ว
ใช่แต่ถ้าผมตก over trigger แล้วก็ผมขอ no guard เอ้ย
ไม่สปีดิโอ
no guard เหรอวะ
คือตอนนั้นจะหมื่นห้าจำไม่ได้
ยังไงยังไง
no guard ก็สามเป้าเลยนะ
ไม่ห้าหมื่น
นับใหม่ดิ
เออหมื่นห้าหมื่น
ห้าเอ็ดไง
มันจะเป็นยี่สิบเอ็ด
มันน่าจะหมื่นห้า
ไอ้หมื่น
persona สามเอ็ดใช่ไหม
ถ้าหมื่นห้ารีแต่ถ้าหมื่น
ใช่
แล้ว
ออ
กูไม่
ก็บวก
เดอร์ห้าพันห้าพันสี่สิบเอ็ดแล้วก็อันนี้
เพราะหมื่น
มันก็เข้าไปดูในหนังสือ
ห้าเอ็ด
หมื่น
อ๋
มันเขียน
กูไม่เคยเห็นแต่หมื่นห้ากูเห็นชัวร์
อ
เจ็บไปทั้งหัวใจ
จำได้ว่ามันตัวนั้นนะ
มันเป็นเกรดหนึ่งเกรดสองจำไม่ได้
ทำไม
มันเป็นเป็นตัวมุ
ยัง
ไม่เป็นไรครับผม no guard ก็ได้
เป็นพื้นสี
โอเค
เอ้ย
ส้มๆอ่ะ
คี
เป็นอินเดีย
อ๋อ
โอ้โห
แดง
โอเค
ใบแรกเหลืองอ่อยเลย
ที่มันถืออย่างนี้ป่าวะกูจำไม่ได้
พลัง
มันเหมือนถือยิงธนูอย่างเงี้ยบางอย่าง
ตัวนี้
มันเป็น
คีแวน
มันเป็นพื้นสีส้มๆแล้วมัน
อุ้ยรอดตัวไป
กูจำได้ท่าเนี้ย
โอเค
มันเป็นอินเดียแดงแน่ๆอะ
กูจำท่านี้ได้
โอ้ยหมาสองใบ
อ่า skill van hit จั่วหนึ่งปัดห้าพัน
ไม่ไม่ทีละครั้งด้วยเหมือนไม่จงใจ
ถ้า ถ้ามันรีถ้ามันรีอะผมไม่เอาอะไร
นี่ แล้วก็อีกทีหนึ่ง
ถ้าไม่รีน้อย
นี่
เที่ยงนี้เทท่าบอย เอ้ยเท
แล้วก็อีกทีหนึ่ง
เทท่าไดถ้า ถ้าไม่ได้แปดเวฟตอนแรกนี่เหนื่อยนะ
แล้วก็ skill บวกหมื่นห้า
ไม่ไม่คุ้มเลย
โอ้ยโหแรงจัด
มือลบหนึ่งไอ้เหี้ย
เออ
อ่า อันนี้ก่อน
ไม่ได้อยู่
มันต้องทำไม่ได้ไงไม่งั้นมึงเหมือนมึงทิ้งมือฟรีอะ
สิบห้า ออเดอร์ห้าพันห้าพันยี่ห้า persona สามห้า
ไม่เป็นไรอ่ะ
นี่
เออ
ห้าหมื่นห้า
สี่ห้าห้าห้า แล้วก็ trigger หกหมื่นห้า
ถ้ามือมันไม่เรียงมา
เหี้ยเดี๋ยวเราว่าเหมือนเดิมดีวะ
trigger โยนข้างนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่โคตรบิ๊กเลยนะ
ห้า
หกหมื่นห้า
เอาวะเลยนะ
เออ
อีกข้างหนึ่งเท่าไหร่
ถึง
มันเล่นคู่ยาก
ถึงขั้นนับฮิว
ยากยาก
อีกข้างแรงกว่าห้าพันไง
เล่นไวออนน่าจะได้อยู่
เออ
เราเล่นทำไมวะ
แรงกว่าห้าพัน
แรงกว่าสามพันดิ
อย่างไรก็มันเป็นเรือเรือมันเป็น
ห้าแปด
ห้าแปด
เซตทำเวฟแล้วถ้าหลอกพลัง
อันนี้ห้าห้า
วันนี้เบสมันต่ำกว่าสองพันพูดผิด
ได้ก็ยังก็เข้าจั่ว
ห้าสิบแปด
โอ้
เซตมัน
ไม่
โหย
เซตมันเซตทำเวฟอยู่แล้ว
แต่ประโยชน์อะไรวะมีอย่างหนึ่งนะมันติดชื่อมันบูทิสเปิดเจ็ดอะไร
อันนี้ห้าห้า กาด
เออ ใช่ แค่นั้น
skill soul blast
หกหมื่นห้า
ชื่อเยอะจะได้อยู่ง่าย
หกหมื่นห้านะ
ไม่แต่วาเลออนไลน์แรกมันอาจจะแบบทำ
หกหมื่นห้าเหลือห้าห้า
หกหมื่นห้า
เกมมังกรดันไปเลย
หกหมื่นห้ากับ
หกหมื่นห้ากับอันนี้แรงกว่า
เทท่าไดมันอาจจะกดดันหลังเพราะว่าแบบมันถึงจุดที่แบบอีกฝั่งปล่อยไม่ได้แล้ว ถ้าปล่อยถ้าปล่อยหนึ่ง damage แล้วไม่ตกทีก็ตึง
หกหมื่นแปด
เออเข้าใจ
อืม ใช่
แต่พอเราไม่มีเอ็กเซลไหม
ผมเห็นไอ้พามพูดแบบ
พอเหรอ
soul blast
นี้ตลอด
shield บวกไปสองหมื่นห้าจะเป็น shield สามหมื่นสี่หมื่นสาม
ไม่ใช่เอาแค่ต้องปาระเบิดแล้วลงมาเลยว่าปิด
ห้าหมื่นแปด
ไม่ไม่แต่มันกลับกันเนี่ยไอ้พามคือไรวาเลออนก่อน
ห้าหมื่นแปด
ไลฟ์เรีอน
จริง
ไม่
สิบห้าออเดอร์ยี่ห้า persona สามห้าสี่ห้าห้าหกห้า
แต่ชนะ ชนะเดอะเบียร์นะ วันนั้นนะ
แป๊บ
หาจริง
อ่า เอาใหม่นะ เดี๋ยวผมนับให้ฟัง คุณดูด้วยสิบห้าใช่ไหมออเดอร์ห้าพันห้าพันสามห้า persona สี่ห้า
เดี๋ยวสิบสิบห้า
ทำนี่คือกลับตาลปัดหมดเลย
อ่า
เออ
persona ยี่ห้า
อ่าออเดอร์
ออเดอร์ห้าพันห้าพันสามห้า
แล้วก็อันนี้
สี่ห้าห้าห้า
สี่ห้าห้าห้าแล้วก็ trigger
trigger หกห้า
หกห้าแล้วนี่ฮิตสามเป้า
ที่สามเป้า บวกสิบห้า
อืม
แม่งเอ้ยกูปล่อยก็ได้ กูแป๊บนึงเอาคอร์สกูกลับมาก่อน
เอาโซเอาโซกลับไปด้วย
อือ
แต่อันนี้แรงกว่านะ
ไอแรงกว่า แรงกว่านี้เท่าไหร่
แรงกว่าห้าแรงกว่านิดนึง
แรงกว่าสามพัน
เออ
อันนี้เป็นหกห้าบวกอีกหมื่นห้า
หกห้า เจ็ดห้า แปดหมื่น
แปดหมื่นอันนี้แปดหมื่นสาม
แปดหมื่น
เออ
เออ
เฮ้ยไหนบอกไหนบอกปล่อยไม่ใช่เหรอ
soul blast โอ้ยอันนี้แรงกว่าไงปล่อยข้างนี้
อ๋อ โอเค
soul blast shield บวกห้าพันตามจำนวนออเดอร์
อื้อหือ
บวกไปสองหมื่นห้า จะเป็นสี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามบวกอีกสามหมื่นเจ็ดหมื่นสาม เจ็ดหมื่นสาม
ผมแปดหมื่น
เจ็ดหมื่นสาม
ขออีกหมื่น
ผมให้หมื่นห้าเลยผมใจดี
โอเค ทุบไปไอแมวน้อย
โอ้ย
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 ตายแล้ว
เฮ้ย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ
โอ้ยไม่ต่อไปไม่นะ
คาริสามันเก่งจริง
โอ้โหเบลถ้า ถ้าถ้าถ้ามึงไม่ปิดกูนะมึงมึงดูที่สิ่งที่รอ
สำหรับ เอ่อไอดอลทั้งสองทั้งสองเด็กนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปเราจะถ่ายไปอะไร คอยคอยไปติดตามกันนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้า เจอกัน